ก็อต-ริชชี่ยิ่งคบยิ่งหวาน เผยคลิปน่ารักที่ทำเอาคนโสดตายเรียบเลยจ้า ไม่เคยแผ่วอีกคู่แล้วจริงๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาวอย่างริชชี่อรเนตร ดีคาบาเรตกับก๊อตอิทธิพัฒน์ฐานิตเพราะหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอย่างจริงจังแล้ว ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอ ล่าสุดลิซซี่ก็ได้เผยคลิปสั้นๆของคู่เธอ ขณะไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะด้วยจ้า และในระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีของคลิปนี้กลับกลายเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก ดูแล้วยังเผยยิ้มตามกันเป็นแถวๆ งานนี้นอกจากแฟนๆ จะเข้ามากระหน่ำไลค์กันยกใหญ่แล้ว หลายคนยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า คลิปนี้ของก็อตลิซซี่ทำคนโสดที่ไม่มีคู่ตายเรียบเลยจ้า เพราะสำลักความหวานไม่ไหวแล้วจ้าสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ